สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับช่องขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้นะครับมีที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินพร้อมบ้านนะครับพร้อมกิจการตกปลาติดถนนคอนกรีตริมทางรถไฟนะครับ ที่ดินนะครับอยู่ตำบลมะขามล้มอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ที่ดินหกไร่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับผม ค่ายกแปลงนะครับ สองล้านเจ็ดนะครับค่ายกแปลงนะครับสองล้านเจ็ดเจ้าของออกให้โฉนดคุดแดงนอซ่อซี่จอนะครับผมที่แปลงนี้เป็นกิจการ fishing park นะครับเป็นตกปลากระพงนะครับผม ก็คือว่าขายที่ดินพร้อมกิจการเรามาสร้างต่อกิจการของเจ้าของได้เลยนะครับแล้วอยู่ริมทางรถไฟของธนบุรีด้วยนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมแผ่นกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ดูนะครับ นี่คือริมทางรถไฟเลยนะครับผม ที่พิเศษมากครับคือเจ้าของที่ให้เข้ามารีวิวที่นะครับผมที่แปลงนี้นะครับค่ายิมพร้อมบ้านพร้อมกิจการตกปลานะครับที่ถนนคอนกรีตริมทางรถไฟนะครับเป็นปลากระพงนะครับผม หกไร่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับผมอยู่ตำบลมะขามล้มอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เราให้มาดูต้นคลิปเลยว่าที่เป็นยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมตรงที่ดินได้เลยนะครับผม ครับตรงนี้เรามาอยู่ตรงด้านล่างนะครับ เมื่อกี้เป็นเนินรถไฟนะครับอยู่ด้านบน ไอ้ตรงนี้เป็นเขตรถไฟนะครับทางเจ้าของที่เข้าได้ซื้อไปแล้วนะครับเขตก็คือตรงที่เข้าล้อมรั้วไว้นะครับผม ตรงบ่อตรงนี้ก็เป็นเขตรถไฟเจ้าของที่เข้าได้ซื้อไปแล้วนะครับผม เขตเหล่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ รัศมีเขตเหล่าก็ตรงเสาไฟตรงนี้ต้นนี้ ตรงกับถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มองตรงไปครับเป็นเขตเรา นะครับผมแล้วก็ติดถนนคอนกรีต ซึ่งติดถนนคอนกรีตเนี่ย หน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยนะครับผมหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรที่ติดถนนคอนกรีตนะครับผม แล้วก็หน้ากว้างติดทางรถไฟนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่เมตร แล้วก็ตรงบ่อนะครับที่เป็นต้อบ่อตกปลาเนี่ยขนาดบ่อหกสิบเจ็ดคูณสามสิบเจ็ดเมตรลึกประมาณสองเมตรกว่านะครับ ขนาดบ่อเนี่ยประมาณไร่ครึ่งนะครับ ประมาณไร่ครึ่ง ประมาณนี้นะครับผมผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆรถไฟเนี่ยจะวิ่งมาประมาณวันจันทร์กับวันอาทิตย์นะครับ ก็ที่แปลงนี้เหมาะกับมาสร้างต่อกิจการหรือว่ามาเปิดคาเฟ่หรือว่ามา อยู่พักอาศัยก็ได้นะครับ แล้วที่แปลงนี้นะครับ ไฟฟ้านี่คือเดินไฟสามเฟสเข้าไปนะครับ มีโรงปั๊มน้ำแล้วก็มีบ่อบาดาลหนึ่งบ่อ ขุด ใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ที่ท่มแล้วประมาณสามงานกว่า แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผม แล้วก็บ่อเนี่ยเข้าเคยทำกิจการเป็นปลากระพง แล้วซุ้มแต่ละซุ้มที่เขาเปิดเนี่ย เข้าเข้าเขาเปิดซุ้มประมาณสองถึงสามสองถึงสามพันต่อซุ้มต่อวันนะครับ ก็ปกติเขาก็ได้รายได้ ทุกซุ้มนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าบ้านได้เลยนะครับ อันนี้ครับเรามาอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับผม นี่คือรั้วหน้าบ้านนะครับ ที่เขาที่ดินนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับหกไร่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ อยู่ตำบลมะขามล้มอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นที่พร้อมบ้านค่ายพร้อมกิจการตกปลากระพงนะครับติดถนนคอนกรีตริมทางรถไฟ ค่ายกแปลง สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับค่ายกแปลง สองจุดเจ็ด ล้านบาทโฉนดคุดแดงนอซ่อซี่จอนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่นะครับ ตรงพื้นที่เนี่ยมันจะมีประมาณสิบซุ้มครับสิบซุ้ม สิบซุ้มเนี่ยที่เขาเปิดตอนที่เขาเปิดบ่อตกปลานะครับซุ้มหนึ่งก็ประมาณสองถึงสามพันนะครับ ตกทั้งวันนะครับ ต่อซุ้มนะครับ แล้วประเด็นก็คือว่าทุกซุ้มเนี่ยมีคนจองทุกวันเลยนะครับ เกือบทุกวันนะครับ มันก็คือรายได้ที่เขาเคยทำไว้ ประมาณนี้ แล้วตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่ท่มไว้นะครับ ท่มแล้วปลูกกล้วยไว้เป็นเนินนะครับ สร้างงานกว่าครับตรงนี้สร้างงานกว่า ก็ถ้าคนมาซื้อก็สามารถทำคาเฟ่ หรือว่าปลูกบ้านอีกหลังหนึ่งได้เลยนะครับ ตรงนี้สร้างสร้างงานกว่า วันนี้เรามาถ่ายก็อาจจะครึมนิดนึงครับ เพราะว่าแดดไม่ค่อยออกเลยนะครับ ในกล้องก็อาจจะแบบมืดๆนิดหน่อยนะครับ แปลงนี้คือเดินไฟสามเฟสมาแล้วนะครับผมเดินไฟสามเฟสมาแล้ว ก็รายละเอียดมันก็จะเยอะนิดนึงนะครับผม ตรงตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเดินเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเข้าข้อ สงวนไว้ แต่บ้านเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่แบบว่า มีห้องนอนแบบ มีห้องนอนแบบเล็กๆครับ สองห้องนอนแล้วติดแอร์ แล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกสองห้องน้ำ แล้วตรงบ้านเนี่ยเข้าอ่ะ เปิดเป็นแบบลากึ่งกึ่งร้านอาหารนะครับ คือถ้าคนมาตกปลาเนี่ยเขาก็ทำอาหารค่ายกับคนตกปลา ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวรั้วแนวรั้วของเรานะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม จะได้ทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แต่ละแปลงมันก็จะมีข้อพิเศษกันต่างไป ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเขตล่วงนะครับนี่ที่เราให้ดูเขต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 รถไฟที่พี่เขาบอกว่าเขาซื้อไว้นะครับ เขาซื้อไว้แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อย แล้วก็มองไปตรงซุ้มนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับก็ที่แปลงนี้เนี่ยมันจะมีบ่อตกปลาเนี่ยอยู่ขนาด ไร่ครึ่ง ความกว้างก็คือ หกสิบเจ็ดเมตรคูณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับผมก็เป็นบ่อปลากระพงนะครับ เป็นกิจการตกปลาปลากระพงนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสี่นะครับผมศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสี่ ครับ เราก็จะถ่ายแล้วก็อธิบายคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ตรงซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มปั๊มน้ำนะครับซุ้มปั๊มน้ำที่อยู่ด้านหน้านะครับซุ้มปั๊มน้ำ แล้วก็จะมีบ่อบาดาลบ่อบาดาลนะครับ อันนี้ซุ้ม อันนี้ตรงตรงนี้คือบ่อบาดาลนะครับอันนี้ตรงปั๊มน้ำข้างในนะครับปั๊มน้ำ อันนี้ปั๊มน้ำนะครับ ครับ ถ้าเราให้ดูตารางเรื่องนะครับเพื่อคุณผู้ชมไม่เข้าใจ เนี่ยครับ ที่เรายืนตอนถ่ายครั้งแรกคือยืนบนนี้ใช่ไหมครับแล้วเราเดินลงมาเนี่ยตรงนี้ที่เป็นเขตล่วงเนี่ย เขตล่วงเนี่ยเขาซื้อไปแล้วครับเพราะเขาล้อมรั้วออกมานิดนึงซื้อไปแล้ว แต่เฉพาะตารางเรื่องเนี่ยเป็นที่ของเราครับ เนี่ยครับ ติดถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เนี่ยครับคอนกรีตที่เราเข้ามาตรงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ติดทางรถไฟนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เมตร บ่อเนี่ยไร่ครึ่งครับบ่อไร่ครึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็ซุ้มเนี่ยมีสิบซุ้ม อันนี้ตรงบ้านครับ ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ห้องนอนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงบ้านเนี่ยผมอาจจะเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทางเจ้าของเข้าข้อ ข้อไม่สะดวกให้ถ่ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ที่แปลงนี้นะครับผม ห่างถนนสามสองหกคันคลองวัดป่านะครับ แปดร้อยเมตรคันคลองวัดป่าแปดร้อยเมตรแล้วก็ห้าง ซี เจ มะขามล้มนะครับ เซเว่นนะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรแล้วก็ห้างอบต.มะขามล้มนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรครับ แล้วก็ห้างถนนเส้นเลี่ยงเมืองครับ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร ห้างถนนสามสี่ศูนย์นะครับ สิบสาม กิโลเมตรห้างตัวเมืองสุพรรณบุรีสิบสี่ กิโลเมตร แล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับแปดสิบสี่ กิโลเมตรครับอันนี้คือ ความห่างไกลๆโดยประมาณครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมอย่าลืมด้วยนะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามนะครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็มันเป็นพื้นที่ค่ายพร้อมบ้านแล้วก็พร้อมกิจการตกปลาที่ถนนคอนกรีตริมทางรถไฟนะครับ หกไร่ห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ ค่ายกแปลง สองจุดเจ็ด ล้านบาทครับค่ายกแปลง สองจุดเจ็ด ล้านบาท ชื่อโนดคุณแดงนอซ่อซี่จอครับ อันนี้ไฟก็คือเข้าข้อไฟสามเฟสลงมานะครับ ก็ไล่ตังอยู่นะครับการการการข้อไฟสามเฟส ประมาณนี้นะครับผม นี่เราไปดูบรรยากาศตรง บ่ออีกทีนะครับ ตรงบ้านผมจะอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็นัดดูที่ดินได้นะครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่ครับ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับ วันนี้ก็จะมืดนิดนึงตอนแรกคิดว่าแดดจะออก ประมาณนี้ครับบ่อบ่อก็ความลึกก็ประมาณสองเมตรกว่าครับที่เจ้าของเขาบอก จะเข้าใกล้จะเปิดหน้าบ่อแล้วครับเปิดบ่อเปิด ให้คนมาตกปลานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมแนบแนบรูปบ้านนะครับแนบรูปบ้านเข้าไปข้างในนะครับรูปบ้านเนี่ยเป็น ซ่องห้องนอนนะครับซ่องห้องนอนแล้วก็ซ่องห้องน้ำตัวบ้านเนี่ยเป็นโครงเหล็กครับแล้วเขาก็ก่อห้องขึ้นมาสองห้องแล้วก็มีแอร์อยู่สองห้องนะครับ โดยประมาณแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ ขายอาหารให้กับลูกค้านะครับก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ทางรายได้เปิดซุ้มให้คนมาเปิดเปิดคันเบ็ดนะครับให้คนมาตกปลากับ ค่ายข้องค่ายอาหารนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ส่วนรถไฟเนี่ยรถไฟก็จะวิ่งประมาณวันจันทร์กับวันอาทิตย์นะครับที่เจ้าของเขาบอก มีบ่อบาดาลหนึ่งลูกมีไฟสามเฟสมีปั๊มน้ำหนึ่งห้อง ในตรงพื้นที่ท่มแล้วเนี่ยปลูกกล้วยกับปลูกมะม่วงนิดหน่อยนะครับ พื้นที่ท่มเนี่ยสร้างงานกว่านะครับท่มประมาณเมตรครึ่งประมาณเมตรครึ่งพร้อม พร้อมไอ้นี่นะครับพร้อมปลูกบ้านได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจโทรสอบถามนะครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่นะครับ แล้วก็ให้มาชมคร่าวๆนะครับ ว่าพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็ขออภัยด้วยที่เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้แต่ผมก็จะแนบรูป แนบรูปเอ่อในบ้านนะครับเมื่อกี้นะครับแนบรูปไป ก็มาถ่ายกันคร่าวๆแต่ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยที่ถนนคอนกรีตกว้างมาก หนึ่งร้อยหกสิบสี่เมตร ถนนคอนกรีตหนึ่งร้อยหกสิบสี่เมตรครับเดี๋ยวผมเดินเลาะไปตรงนู้นนิดนึงนะครับจะได้ดู รั้วที่ล้อมเนี่ยเป็นรั้วล้อมแบบว่าเป็นตะข่ายนะครับ ก็ ไม่สามารถที่ถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงได้นะครับ สัตว์เลี้ยงเราก็จะไม่ได้หลุดออกไปข้างนอกได้ อันนี้คือเขตรั้วนะครับเขตรั้ว แล้วมันก็จะเลาะไปตรงข้างๆบ้านตรงนู้นนะครับ ข้างๆบ้าน ภาพอาจจะมืดนิดนึง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็มาถ่ายคลิปคร่าวๆนะครับ ที่ตรงนี้ก็อยู่เขตตำบลมะขามล้มอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรามานอกเขตนิดนึงเพราะว่าลูกค้าให้ผมมารีวิวครับ มาช่วยค่าย ก็ถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้ครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่เลยครับศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกหกสี่เลยครับ วันนี้ครึ้มเลย ผมคิดว่าวันนี้แดดจะออกนะครับ ไม่ออก แดดไม่ออก ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าที่แปลงนี้เนี่ย ไม่ได้ไกลจากเอ่อแหล่งชุมชนนะครับ ก็ห่างเซเว่นมะขามล้ม ซี เจ นะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเองครับตรงนี้ตรงหน้าบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม